F C เรื่อง ฆาตกรหลุดจากคุก ซีซั่นสองตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมไปชมกันเลยค่ะ เออง่วง ตื่นหน้าแล้วเนอะ ไม่มีอะไรทำเลย เฮ้ย เหนื่อยจัง แม่ทำอะไรอยู่ไปดูดีกว่า ดูหนังอะไรอยู่แน่ๆน้องก็หลับ แม่ดูอะไร อ๋อ ดูนี่อยู่จ้ะ ดูหนังอยู่ อ๋อค่ะ ถ้าจะหลับขนาดเนี้ย ไปนอนที่เตียงดีกว่านะเออ ไป ไปนอนเตียง นอนไป อย่าดิ้น เตียงมันไม่ได้แข็ง เออ เล่นเกมดีกว่า เฮ้ย ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้ปล่อยฉันไป เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย ทางออกก็ไม่ได้ กุญแจอยู่ที่ตำรวจ ผู้ชายคนนั้นน่ะ เห็นไหม นั่นน่ะ นั่นน่ะ โอ้โห ทำไงดี หน้าต่างเหรอ มันก็เล็กเกินไปอ่ะ ทำยังไงดีเนี่ย อ๋อ นึกออกแล้ว โทรหาเพื่อน แบบต่อให้ตำรวจหลับดีกว่า หนึ่งชั่วโมงผ่านไป เออ ตำรวจหลับแล้ว แล้วก็โทรหาเพื่อนนะ ให้ไปเอากุญแจแล้วก็มาไขให้เรา ตืด ตืด แก อะไร มาที่สถานีตำรวจ เออ จะรันหน่อยดิ ทำไมอะ ไปเอากุญแจเรามาไขให้ฉันหน่อย เออเออโอเคโอเค กำลังไปเว้ย โอเค เออ ไปแล้ว โอเค แล้วเพื่อนไขให้เราเรียบร้อย นี่ ดูสิ เห็นไหมตำรวจหลับเลยดู หืมเราทำไงดีอะตำรวจข้างนอกจะไม่หลับอะ เอิม ทำไงดีวะ นึกออกละ ไปทางนี้ไปเออเออแล้วก็หืม ฉันมีชุดแบบมีชุดอยู่ในกระเป๋าอยู่นะเปลี่ยนเปลี่ยนแป๊บนึง เสร็จแล้วเปลี่ยนหมวกด้วยชึบ เสร็จแล้ว นี่ เมื่อกี้เราเปลี่ยนแอบเปลี่ยนสีหมวกนะ ชึบ หืมย่องดีกว่า ตำรวจเห็นเป็นเรื่อง ชึบชึบชึบไม่เห็นเรานะ ชึบ ชึบอุ้ยหืม กลัวคนเห็นมากเลยเนี่ยอ๋ออ้อมไปทางนู้นดีกว่า จะได้ดี เฮ้อ ไป โอเคหยุดหยุดแป๊บนึง ทางนี้โอเคแล้วก็ ลุกขึ้นมา ชึบเสร็จแล้วแล้วก็ไปทางนี้เลยอึ๊บไป ไปทางสถานไปทางโรงพยาบาลโอเคเสร็จแล้วไป เฮ้อ ก็จะออกมาได้ เหนื่อยจังเลย ไปทางนี้ดีกว่า มันมีทางผ่าน อย่างงี้โอเคเสร็จแล้วไป อืม เอ๊ะเสียงเตือนภัยนี่ อย่างนี้ โจรแน่ๆเลย ถ้างั้นปิดประตูล็อกประตูก่อนนะ ล็อกเสร็จแล้ว เฮ้อปิดผ้าม่าน เดี๋ยวพวกเราไปแอบกันนะ เฮ้อ ปิดผ้าม่าน โอเคปิดฝั่งโน้นด้วย เฮ้อ ไป รีบล็อกบ้านกัน เดี๋ยวไปเอาหมาที่บ้านแฟนก่อน เดี๋ยวจะเป็นอะไรเข้าไป นี้แฟนอยู่ภูเก็ต ก็เลยไม่ได้เลี้ยงโบ้ถ้างั้นปะ ไปเถอะ ชึบ เฮ้ยกระโดดไม่ถึงโอเคถึงแล้ว เฮ้ยเข้าไปเข้าบ้านเถอะ เอามาแล้วเฮ้ย เดี๋ยวพาเอาโบ้ไปแอบก่อนนะ แอบไหนดีล่ะทีนี้เอ้ย ห้องนี้ลืมปิด ชึบชึบ เดี๋ยวเอาเงินไปซ่อนก่อนนะ อึ๊บ แอบไหนไหนเดียแอบที่ไหนดี อืม ในห้องน้ำ เออเออโจรไม่น่าเข้าไปได้ โบแอบตรงนี้นะ เดี๋ยวล็อกประตูให้ ถ้ามันไปแล้วเดี๋ยวบอกนะ ประตูแล้วโบไม่ต้องห่วงนะ เฮ้อโอเค ล็อกประตูเรียบร้อย แต่เล่นเกมเนี่ยเฮ้อไปไปแอบก่อน โอ้โหโทรศัพท์ยังอยู่คามือเลย เดี๋ยวเราต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดนะ ไปเก็บ ซ่อนเดี๋ยวนี้เลย ค่ะค่ะ น้องไป ซ่อนไหนเดีย ในตู้เสื้อผ้าไหม อืม ตู้เสื้อผ้านี้ ห้องนี้แล้วกัน อืม โอเค แอบแอบแอบเข้าไปในตู้เสื้อผ้า ชึบ ร้อนมากเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไร ถ้างั้นนอนแบบนี้แล้วกัน เอาผ้าห่มมาคลุม โอเค เสร็จเรียบร้อย อุ้ย ขาดิ ถ้างั้นเอาผ้าห่มอีกอันนึงมาปิดขา เหมือนเป็นดงผ้านะ หายใจออกหรือเปล่า หวังว่าจะหายใจออกนะ ทุกคนไปแอบไปหมดแล้ว ถ้างั้นเหลือฉันคนเดียว แอบตรงนี้เหรอลูก อืม ถ้างั้นแอบตรงไหนดีอะ เอิม ใต้โซฟาไหม เอิม ทำไงดีอะ เฮ้ย หนู แอบในนี้นะ แม่ล็อกประตูให้ โอเคไหม เออ งั้นแม่แอบห้องนี้แล้วกันนะ ภัยแล้ว ยูฮู เออ โอเค ถ้างั้นดูโจรตรงนี้แล้วกันนะ หน้าต่างเนี่ย โจรไม่สามารถทุบได้ เพราะว่ามันแบบแพงแล้วแบบหนามาก แบบหนาสุดๆเลยอะ แบบใช้อะไรก็ทุบไม่ได้อะ หาบ้านที่มีคนอยู่แล้วกัน แบบคนบ้านที่แบบคนโง่ๆอะ เอ บ้านนี้ ตลกจริงๆ ลืมปิดผ้าม่านหน้าบ้าน เอ้า ปิดแล้วเหรอ เมื่อกี้เห็นข้างนอกไม่ปิด แอบดูไม่ได้หรอ ไม่มีคนอยู่แล้วเนี่ย แอบดูทางไหนดีอะ นี่ไง เฮ้ย คนอยู่ เฮ้ย โจร คน เดี๋ยวนั่งนั่งนอน นั่งก่อนนะ นั่งนั่ง คน เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย แย่แล้ว โอ้ย เอามือทุบ เอ้ย โอ้ย ทำไมเจ็บมือขนาดนี้เนี่ย ห้องนี้ก็ได้ ห้องนี้ นั่นแมวนี่ โอ้ย มันก็ทุบไม่ได้ เจ็บจังเลย เอ้ย ทำไงดีเนี่ย เข้าไปไม่ได้ด้วย หืม นั่นไง อือหือ หมา แมวอยู่ครบเลย ถ้างั้นเราพังประตูไปดีกว่า เออ ปึ๊บ โอ้โห ผ่านไปได้แล้ว เอิม โอ๊ย อันนี้พัง ไม่ได้ เจ็บมือมากเลยเนี่ย ไม่ได้พกอะไรมาด้วยสิ โอ๊ย เจ็บ ไงดีเนี่ย สำรวจในห้องนี้ก่อน มีของมีค่าหรือเปล่า ไม่มีเหรอ เฮ้ย มีลำโพง ฉันไม่ต้องการนี่ เฮ้ย เด็ก นั้น นั่นเด็กนี่ แล้วเออไป นี่อึ๊บไป ไม่ต้องกดผิดเผื่อไปกดกอด โอ้ยมันนี่ไปไหนแล้ว ไอ้ช่วยด้วยเฮ้ยนี่ ฉันต้องแอบไว้ ไอ้ช่วยหน่อย หืม โอเค ไป หยุด หยุดแหกปากได้แล้ว บอกว่าหยุดแหกปาก ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไงฮะ อุ้ย พาลงท่อก่อนแล้วกัน ท่อมันไม่ลึกเฮ้ยตำรวจเห็นนะดิ ทำไงดี แอบไว้ตรงนี้ ใช้เชือกมัด ชึบ ด้วยช่วยด้วย เอาสกอตเทปปิดปาก โอเค นี่เรียบร้อย เขาหา เปิดหน้ามาเอง <laughs> ทางนั้นไปดีกว่า สะใจจริงๆ โปรดติดตามตอนต่อไป